สวัสดีทุกคน วันนี้ฉันจะมาเปิดร้านหมูกระทะ ชื่อร้านหมูกระทะว่าหมูกระทะเวนส์เดย์ ถ้าอยากชิมก็เข้ามาเลยนะ ที่นี่กินไม่อั้น ราคาเพียงแค่ หนึ่งบาทเท่านั้น <gasps> อย่าลืมกดติดตามตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ซีด้วยนะคะ และเมื่อน้องๆกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปทั้งหมดด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยพี่ขอไลค์คนละหนึ่งไลค์นะ กดให้พี่หน่อยนะคะ แล้วก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกับพี่ได้ที่ด้านล่างใต้คลิปเลย รออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะคะ เออคุณเวนส์เดย์ครับ เออที่นั่ง รอแป๊บหนึ่งนี่ กระทะเอาไปซะ รีบๆกินเร็วๆเข้า แล้วรสชาติอร่อยไหม เออรสชาติก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าฉันว่ามันแบบว่าอืมเหมือนจะเค็มๆนิดหนึ่ง อะไรนะ เอาไม่มีอะไรค่ะ อร่อยมาก เออ แต่ฉันว่า ผมฉันเริ่มร่วงแล้วอะเงียบไปเลยนะ ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ ค่ะ ส่วนพวกคุณ นี่กระทะ เอาไปตั้งกินหน้าร้านไป จะบ้าแล้วครับคุณ คุณต้องมีโต๊ะให้พวกผมสิ ก็โต๊ะมันไม่พออ่ะฮะ เออ กินเสร็จสักที เอาละไปนั่งตรงนั้นได้แล้วค่ะ นี่เจ้านาย พูดกับลูกค้าให้มันดีๆหน่อยสิ จะเปิดร้านหมูกระทะทั้งที แต่ทำตัวแบบนี้จะมีคนมาซื้อไหมเนี่ย จะมากินก็มาสิ ไม่มาก็ไม่ต้องมา เออหนึ่งที่ค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ รีบกินแล้วก็รีบไปนะคะ คนเดียวน่ะ เออ ขอเตาด้วยครับ อืม อร่อยจริงๆเลย เจ้านาย นี่เจ้านาย คิดจะปักหลักที่นี่จริงๆเหรอ ก็ใช่อะสิติง เขาว่ากันว่าเปิดร้านหมูกระทะที่ประเทศไทยเนี่ยนะทำให้เรารวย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  ฉันว่านะ ร้านนี้มันไม่ปกติ คุณคะ มานั่งได้แล้วค่ะ ฉันเคลียร์โต๊ะให้แล้ว เออ ที่รักอย่าพูดเยอะ เดี๋ยวเจ็บคอ โอเค โอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน จะว่าไปแล้วที่ร้านหมูกระทะประเทศไทยเนี่ยเขาต้องมีเด็กเสิร์ฟใช่ไหมติง แต่ที่นี่เนี่ยทำไมฉันเสิร์ฟแค่คนเดียวล่ะ ก็เพราะว่าคุณยังจนอยู่ไงครับ เออ คุณคะ โต๊ะล่ะคะ มีเพิ่มหรือยัง ถ้าคุณรีบคุณก็เอาเตาไปนั่งกินหน้าร้านก่อนได้นะคะ อย่ารีบร้อนได้ไหม ของอร่อยมันต้องรอ เชิญค่ะ โต๊ะนี้เสร็จแล้ว โอ้ยเจ้านาย ติงว่าอยู่ไม่นานแน่นอน ร้านเราต้องเจ๊งแน่ๆมันจะเจ๊งได้ยังไง ขายดีขนาดนี้ นี่ค่ะเตา รีบกินนะคะคุณ เออ มาหนึ่งที่ครับ เชิญค่ะ มาสี่ที่ค่ะ รอก่อนนะคะ ตามคิว โอเค กินให้เรียบร้อยโอ้ย ฉันว่าฉันไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวยังไงคะ เดี๋ยวฉันขอขยายร้านแป๊บหนึ่งนะคะ ค่อยมาใหม่พรุ่งนี้นะ และตอนนี้ฉันก็ขยายร้านเสร็จแล้ว ร้านของฉันมีขนาดใหญ่โตมาก แล้วก็มีเด็กเสิร์ฟด้วย
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ ทางนี้ครับ
นั่นแหละค่ะ ฉันสามารถที่จะให้เด็กเสิร์ฟของฉันเอาเตาไปเสิร์ฟตามที่ต่างๆได้ <laughs> และฉันก็มีหน้าที่แค่เก็บเงินเท่านั้น อร่อยไหมคะคุณลูกค้าคะ
เออ รสชาติอร่อยมากเลยครับ ถูกปากมาก
ดูสิคะ ร้านของฉันเนี่ยมีคนเข้ามาเพียบเลย <laughs> ฉันต้องกลายเป็นเศรษฐีร้อยล้าน นี่ไปเก็บเงิน
ครับผม
เจ้านาย แน่ใจเหรอ ให้เด็กเสิร์ฟไปเก็บเงินแบบนั้นน่ะ
ครับผมเดี๋ยวเก็บให้นะครับ
แน่ใจสิ โอเคทุกคน ตอนนี้ฉันจะพาทุกคนไปดูร้านของฉันนะ ทางโซนนี้ก็จะมีเด็กคอยเช็ดโต๊ะด้วยเห็นไหม
เออเรียบร้อยแล้วครับ
เอากระทะไปล้างด้วย
ครับผม
โต๊ะก็มีหลายที่เลยนะ ตรงด้านนั้นก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์ ที่นี่เป็นแบบบุฟเฟ่นะ ตักเท่าไหร่ก็ได้ ตักไม่อั้น ราคาตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น ราคาไม่แพง หัวละแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โอ้ยแพงนะเจ้านายไหนมีอะไรบ้าง ที่นี่ก็มีเฟรนช์ฟรายนะ มีหมี่หยกนะ แล้วก็เอ่อเนื้อไก่นะ เนื้อปลาแล่นะ แล้วก็อืมเนื้ออะไรสักอย่างนี่แหละ ที่นี่ก็มีน้ำบริการนะ แต่น้ำเราคิดเงิน ผักก็จะมีผักบุ้ง กวางตุ้ง แล้วก็กระหล่ำปี ผักกาดขาว เอ่อหัวไชเท้านะ แล้วก็มีจานตรงนี้มาหยิบได้เลย ส่วนเนื้อตรงนี้ก็เป็นเนื้อเดิมๆนี่แหละแต่หมักสูตรใหม่เข้าใจไหมดิ เออเข้าใจครับ ส่วนด้านหลังนี้จะเป็นคลังสต็อกสินค้าของเรา ร้านเราเนี่ยสะอาดนะ ดูสิ ร้างแบบเอี่ยมอ่องอะนะติงนะ เออ เจ้านาย แล้วนี่นะติง ก็จะเป็นสิ่งสำคัญเลยในการปรุงวัตถุดิบต่างๆ รับรองเลยว่าทุกคนจะต้องติดใจในร้านของฉัน ตรงนี้ก็เป็นโซนที่เราสามารถเอาขยะมาทิ้งได้ นี่ตั้งใจทำงานหน่อย
อ๋อครับ
โอ้ร้านเจ้านายมีชั้นสองด้วยเหรอ ใช่แล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจะพาไปดูชั้นสองนะว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห เวนส์เดย์หมูกระทะเนี่ยต้องยิ่งใหญ่ในประเทศไทยแน่นอนเลยเจ้านาย ใช่ไหมล่ะ ฉันต้องกลายเป็นเศรษฐี ทุกคนต้องเรียกฉันว่าเจเวนส์เดย์ <laughs> ดูสิ ฉันสต็อกสินค้าไว้เต็มเลยติง เราต้องรวยกันแน่ๆ โอ้ย ติงก็ช่วยอย่างนั้นเหมือนกัน ทีนี้นะ พอฉันรวยใช่ไหม ฉันก็จะขยายร้านค้าให้มีขนาดใหญ่มากกว่าเดิมอีก หมูกระทะของฉันจะต้องเป็นหมูกระทะร้อยล้าน ตรงส่วนนี้ก็เป็นห้องน้ำนะ แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีเงินเลย เอ้า แล้วลูกค้าไปเข้าส้วมที่ไหน ฉันไม่รู้หรอ มันเป็นเรื่องของลูกค้านี่ ไม่เกี่ยวกับฉัน เฮ้ย เจ้านาย เจ้านายจะไม่มีส้วมไม่ได้นะ มานี่มามาดูชั้นสองดีกว่านะ ชั้นสองก็มีโต๊ะรองรับนี่สร้างให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหม
คุณก็จ่ายเงินก่อนสิครับโอ้ย
โอเคทุกคน ตอนนี้ก็มีชั้นบนแล้วนะคะหนึ่งโต๊ะเท่านั้น และนี่ก็คือร้านหมูกระทะของเวนส์เดย์
ไม่ใช่ละ นี่มันร้านหมูกระทะของฉันต่างหากเล่าอย่ามามั่ว
แต่ฉันยึดแล้วเข้าใจปะ
เออมันร้านของฉันนะไม่ใช่ร้านของเธอซะหน่อยอะ ทำไมอะอยู่ดีๆจะมายึดร้านฉันไม่ได้นะฉันอุตส่าห์ตรากตรำทำงานทั้งวันทั้งคืนเลย
และถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะมาสร้างร้านหมูกระทะแบบไทยๆนะคะไทย บี บี คิว บาร์บีคิว อันนี้นะคะทุกคนก็เข้ามาสร้างในที่แมปนี้เลยค่ะถือว่าเหมือนมากนะ
และสรุปผมจะได้ร้านคืนไหมคะพี่ พี่มายึดร้านผมแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไปเถอะนะอย่าบ่น ถ้าเกิดเรื่องมากแล้วก็ จะจัดการเลยนะดีมากตอนนี้เริ่มสร้างเออห้องน้ำแล้ว แต่ไม่มีโถเหรอแล้วจะทำธุระยังไงฮะ เอ้ยเจ้านายอย่าโมโห มันไม่ใช่ร้านของเจ้าเอ้ย นี่เธอพูดอะไรติง เร็วๆเลยรีบๆสร้างเดี๋ยวนี้อย่าให้ฉันหงุดหงิดนะเธอก็รู้นะว่าฉันหงุดหงิดเป็นยังไงฮะ โอ้เจ้านาย พอเถอะไปนั่งพักก่อนไป
ใครก็ได้เอาผู้หญิงคนนั้นเอาไปจากร้านผมทีครับ